สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้ผมจะมาซื้อนะครับประกาศรับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งเป็นแบบบางนะครับเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel ครับจะมาประกาศรับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทครับนะครับส่วนจะมีลักษณะแบบไหนนั้นอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมแบบนี้นะครับโปรดฟังคำบรรยายของคลิปเราไปแบบช้าๆและละเอียดที่สุดนะครับส่วนช่องทางการติดต่อนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของ คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับได้ติดต่อเราได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนครับก่อนอื่นนะครับต้องแนะนำเพื่อนๆแบบนี้ก่อนนะครับเหรียญที่เราจะซื้อนั้นนะครับเราซื้อจริงนะฮะไม่ต้องกังวลใจนะครับท่านติดต่อเรามาได้นะครับเหรียญที่เราจะซื้อนั้นจะเป็นในรูปแบบที่เป็นเหรียญบางนะครับจะมีลักษณะพิเศษที่จะให้เพื่อนๆนั้นดูจุดความแพงนั่นเองนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับเหรียญนะฮะปีนี้มีสองลักษณะก็คือในส่วนของพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับก็คือในส่วนของเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าในปีนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนถ่ายก็คือเปลี่ยนจากพระเศียรเล็กเป็นพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็นะฮะทำให้นะครับในการผลิตนั้นนะครับของพระเศียรใหญ่นั้นน้อยกว่าพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับก็คือนะครับกระบวนการผลิตนั้นนะครับเหรียญที่เป็นแบบบางๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเหรียญที่อยู่ในมือท่านเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่เป็นลักษณะบางๆแล้วก็จะมีแบบขนาดหนาแบบนี้ใช่ไหมครับส่วนขนาดหนานี้ผลิตมาเยอะนะครับส่วนแบบบางนั้นผลิตมาน้อยนะครับแล้วก็จะมีลักษณะพิเศษนะครับแบบบางแบบนี้นะครับผลิตมาอยู่ที่นะครับหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญครับถือว่าไม่เยอะใช่ไหมครับตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มเก็บสะสมกันแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทซึ่งมีลักษณะพิเศษของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองแบบบางนะครับสังเกตดูดีๆครับเพื่อนๆครับสังเกตดูดีๆนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนั้นมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่าหากมีลักษณะแบบนี้นะครับเราจะซื้อท่านในราคาเหรียญละห้าร้อยบาทครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับเราซื้อในราคาเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับสังเกตดูครับด้านหน้านั้นนะครับของเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับด้านหน้าจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเราต้องบอกว่านะครับเป็นพระเศียรใหญ่และมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าอยู่ฝั่งขวามือนี่ครับด้านหลังนั้นจะเป็นในส่วนของนะครับพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับแล้วก็จะมีคำว่าประเทศไทยพศก็คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งเป็นแบบบางนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะ นะครับไม่ใช่หน้าหนาแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับฟังคลิปช้าๆนะครับไม่ใช่แบบหนาแบบนี้แต่เป็นแบบบางแบบนี้เนื่องจากแบบบางนั้นผลิตมาน้อยนะครับแล้วมีลักษณะพิเศษแบบนี้เราถึงซื้อท่านสูงถึงเหรียญละห้าร้อยบาทครับสังเกตดูครับเหรียญแรกนะครับที่เราพบเจอกันอยู่บ่อยครั้งก็คือในส่วนของลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ เหรียญที่เป็นในรูปแบบที่ต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับเป็นรูปแบบของพระเศียรกลับที่เราเรียกกันนะฮะเหรียญรุ่นนี้แต่เหรียญที่เราจะซื้อท่านคือมีลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับสังเกตดูไหมครับสังเกตดูดีๆนะครับเหรียญในมือของท่านเป็นลักษณะแบบนี้ไหม นะครับนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เราจะซื้อท่านในราคาห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะใช้อุปกรณ์เสริมนะครับเหลียวหมุนมือเหลียวเพื่อนๆนะครับดูไม่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมให้เห็นชัดๆครับ มาแล้วครับในส่วนของอุปกรณ์เสริมของ Siam Channel ครับทุกท่านดูคุ้นๆไหมครับเหมือนเคยไปนั่งที่ร้านเนื้อย่างอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับนี่คือเหรียญนะครับที่เราจะรับซื้อนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูดีๆนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนั้นเป็นลักษณะแบบนี้ไหมนะครับเหรียญแรกนี้ไม่รับนะฮะเดี๋ยวเราจะหมุนเหรียญแรกก่อนนะครับเหรียญแบบนี้เราไม่รับนะครับยังไม่รับนะนี่นะครับจะเป็นในส่วนของขอบบางแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็เป็นพระเศียรกลับแบบนี้เรายังไม่รับนะครับเหรียญแรกนะครับเหรียญที่สองที่เรารับซื้อครับเหรียญราคาห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งใน หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญครับทุกท่านครับ สังเกตดูครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆนะเป็นขอบบางเหมือนกันนี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะสังเกตดูครับ จะเป็นในส่วนของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเหมือนกันครับเดี๋ยวหมุนพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับ หนึ่ง สอง สามฟับอ้าวท่านเห็นอะไรไหมครับ สิ่งที่แตกต่างกันครับผมเอาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจอย่างละเอียดสูงสุดนะครับเดี๋ยวจะบอกโค้ด ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ติดต่อเราแล้วก็ในส่วนของนะฮะช่องทางการติดต่อนะครับในการขายให้เรานั่นเองเราจะซื้อท่านในราคาห้าร้อยบาทครับสังเกตดูนะครับหนึ่ง สอง สาม ฟับเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือในส่วนของพระเศียรนั้นขวางนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับส่วนพระเศียรกลับแบบนี้นะครับเหรียญแรกนี้นะฮะอย่างนี้ ไม่รับนะครับไม่รับไม่ต้องส่งมานะครับไม่ต้องส่งมา แบบนี้ไม่รับนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับหมุนเหรียญในมือของท่านนั้นเป็นแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ หมุนช้าๆแบบนี้เป็นขวางนะครับเอียงนิดหน่อยก็ไม่ต้องส่งมานะครับอ่าถ้าเป็นขวางแบบนี้นะครับเราซื้อท่านในราคาเหรียญละห้าร้อยบาทครับเพื่อนๆครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงนั้นนะครับเรามาคุยราคากันนะครับว่าท่านอยากขายเท่าไหร่เราซื้อได้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากการซื้อขายเหรียญนั้นผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ถ้าขายอ่าถ้าซื้อในส่วนของราคาที่เต็มเลยนั้นเหรียญคนที่ซื้อไปเขาก็นะครับไม่มีกำไรแล้วก็ไม่สามารถที่ปล่อยเหรียญออกได้เพราะเหรียญราคาห้าบาทซื้อห้าร้อยถือว่าแพงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหากันนะครับหากันดูนะครับหนึ่งในหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญครับ นี่ฮะถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับเอามาขายให้เราเลยเลยนะครับในส่วนของราคานั้นเหรียญละห้าร้อยบาทนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับอย่าเอาเละตุ้มเป๊ะมานะครับเละตุ้มเป๊ะนั้นไม่รับนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับเหรียญแบบนี้รับไปเลยห้าร้อยบาทจากทางช่อง Siam Channel นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเราด้วยกันแล้วกันนะครับเราจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ท่านครับเพื่อทำการติดต่อมาถึงช่อง Siam Channel ของเรานั่นเองนี่ครับ คิว อาร์ Code ของเราเพื่อนๆยิงไว้เลยครับ เดี๋ยวขึ้นนานๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวยิงไม่ทันนะครับ นี่ครับ คิว อาร์ Code ถ้าเกิดท่านมีเหรียญแบบนี้นะครับเราขอแค่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งเป็นแบบบางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวบอก ไอ ดี ด้วยครับ ไอ ดี ก็คือ Siam Channel เก้าเก้าเก้า เอฟ ซี ครับ โอเคนะครับท่านได้ช่องทางติดต่อเราแล้วนะครับขอรับเฉพาะที่เป็นในส่วนของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่เป็นแบบบางเท่านั้นนะครับใครชมคลิปของเราจบแล้วและละเอียดที่สุดแล้วนะครับแล้วก็รู้จักช่องทางติดต่อแล้วกดเก้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ